โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นไฮไพรส์ อีกองค์หนึ่งนะฮะ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับเช่ามานะครับ เป็น หลวงปู่จันทร์นะฮะ รุ่นแรกนะครับเนื้อกระไหลทอง นะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นรุ่นแรกของท่านนะฮะหลวงปู่จันทร์ เป็น พระ ทางนครพนมนะฮะ ทางบ้านผมนะครับผมก็เป็นคนนครพนมโดยพื้นเพแต่มาอยู่ ทำงานในกรุงเทพก็ เกือบสี่สิบปีแล้วสี่สิบกว่าปีแล้วจะสี่สิบปีแล้ว มาตั้งแต่สมัยเด็กๆมาเรียนหนังสือแล้วก็ มาทำงานแล้วก็ปักอยู่หลัก ตั้งหลักปักฐานที่ กรุงเทพเลยนะฮะ อันนี้คือ เหรียญปู่จันทร์นะฮะ รุ่นแรกนะครับ สภาพนี่ผม รับเช่ามาโอ้ผมผมตื่นเต้นมากเลย นะฮะ ได้พระชุดนี้มาเนี่ยเหมือนกับแบบ เรียกว่าเป็นบุญของเรา นะฮะ คือตามที่ผมเห็น เซียนที่เขา ทำ YouTube กัน โอ้โหเดี๋ยวรุ่นนี้สวยๆนี่ซื้อกันเป็นแสนสองแสนแสนนะฮะผมดูในหนังสือพิมพ์มติชนก็ เล่นหากันถ้าเป็นกระไหลทองที่สวยเนี่ย สามแสนถึงสี่แสนบาทเลยนะครับ ถ้าเป็น อย่างนั้นจริงๆโหนี่ผมนี่ถือว่ามีบุญมากเลยนะฮะ มีบุญมากเลยนะครับ ที่ได้ครอบครอง สภาพนี่ สวยนะครับ สวยมาก สวยสมบูรณ์ นะครับ กระไหลทอง เก่าๆดูแล้วแบบ ถึงยุคจริงๆครับ อายุพระก็หกสิบกว่าปีแล้วนะฮะหกสิบห้าปี เส้นสายลายเส้นนะครับดูนะฮะ คือคือจะบอกว่าผมได้มา เดี๋ยวผมจะลงต่อให้อีกอีกอันหนึ่งก็คือ เป็นกระไหลเงินนะครับคลิปต่อไป อันนี้เป็นกระไหลทองนะฮะ ท่านดูดูเส้นนะครับ คือพระ รุ่นนี้เนี่ย สังเกตที่ พื้นเส้นเส้นเส้นนะฮะ จะชัดคมชัดแจ๋วมากโคจริงนี่ชัดแจ๋วมากเลยนะครับ ชัดแจ๋วมากนะฮะลายเส้น ตัวยันพวกนี้ คือในกล้องผมอาจจะไม่ค่อย กำลังขยายน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์จริงนะครับถ้าเห็นองค์จริงแล้วท่านจะบอกโอ้โหนี่สวยจริงๆสวยจริงๆ สวยจริงๆนะฮะ นะครับ ตะแคงดูนะฮะ องค์นี้สวยจริงๆถือว่าเป็นบุญของผมนะครับที่ได้ ครอบครองมานะ คือจะบอกว่าชุดนี้ผมได้มาสี่เหรียญ เป็นทองแดงสอง มีทองแดงคือตามชุดที่ท่าน ท่านท่านทำมานะมีกระไหลทองกระไหลเงิน ทองแดงลมดำทองแดงผิวไฟนะฮะก็รวมๆแล้วก็ประมาณก็คือ สองพันห้าร้อย เหรียญตามพศเลย นะครับ ก็ นะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับให้ เอฟ ซี และเพื่อนๆได้ดูกัน นะฮะ สนใจก็ทักได้นะครับเผื่อ ใครมีบุญไปต่อก็เอาไปนะฮะ มีบุญไปต่อก็เอาไป การซื้อขายพระ มันเป็นเรื่องของบุญวาสนาของคนคนมีบุญ นะฮะก็ได้ครอบครองพระที่ดีพระที่แท้ นะครับ และก็หายากนะฮะ ก็ฝากเพื่อนไว้นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามา ราคาก็พูดคุยกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้